ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของว่าที่รัฐมนตรีในครม.เศรษฐาหนึ่งค่ะเรียกว่าวันนี้เนี่ยนะคะต่างทยอยเดินทางกันไปที่ทำเนียบเพื่อที่จะไปยื่นเอกสารให้ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยทำการตรวจสอบในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ
อืมค่ะ
ก่อนที่จะมีการนำขึ้นทูลเกล้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไปค่ะก็เลยทำให้ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้เนี่ยบรรยากาศคึกคักพอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะคะไปกันที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าบรรยากาศที่บริเวณตึกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นไปอย่างคึกคักค่ะโดยบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเองต่างทยอยเดินทางเข้ามาส่งประวัติเพื่อที่จะมาตรวจสอบคุณสมบัตินะคะตั้งแต่ช่วงสายๆของวันเดียวกันค่ะอาทินายเกรียงกันตินันสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยซึ่งมีชื่อเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เดินทางมาพร้อมกับนางมณพรเจริญศรีสสนครพนมพรรคเพื่อไทยที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ในขณะที่นายไผ่ลิกค่ะสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งมีชื่อเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์รวมถึงนายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาที่มีรายชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ส่งทีมงานมายื่นประวัติเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชมมีรายงานว่าในช่วงบ่ายๆนะคะว่าที่รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเดินทางเข้ามาส่งประวัติได้แก่นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยซึ่งมีรายชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายพิชิตชื่นบานมีรายชื่อเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเกรียงเองก็กล่าวหลังจากมีการส่งประวัติรัฐมนตรีนะคะถึงความพร้อมในการทำงานว่าจะเป็นไปตามนโยบายของพรรคแล้วก็พร้อมทำงานทันทีตามภารกิจของแต่ละกระทรวงที่มีการแบ่งกันไว้ค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวนะคะก็ไปถามช่วงรอยต่อรัฐบาลว่ากังวลไหมว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่านายเกรียงสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ามีระบบเรื่องของการทำงานอยู่แล้วส่วนทางด้านของนางมณพรก็บอกว่ามีการยื่นเอกสารให้ตรวจสอบประวัติเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำงานในกระทรวงคมนาคมก็จะทำตามนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเคยให้หาเสียงเคยหาเสียงเอาไว้แล้วก็จะสานต่อนโยบายสำคัญที่ยังอยู่ในระหว่างช่วงรอยต่อของรัฐบาลค่ะส่วนเรื่องการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานั้นรัฐบาลชุดใหม่เป็นรัฐบาลก็ต้องนำนโยบายของเพื่อไทยที่เป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมาเป็นหลักแล้วก็จัดลำดับความสำคัญให้เป็นไปตามที่หาเสียงไว้กับประชาชนด้วยแล้วก็จะนำนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมาผสมผสานกันเพื่อบริหารประเทศแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนที่คาดหวังว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่สลายความขัดแย้งและพัฒนาประเทศกันต่อไปด้วยค่ะ
ทีนี้เมื่อผู้สื่อข่าวไปถามว่าการที่มีรัฐบาลมาจากหลายพรรคการเมืองเนี่ยจะเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในประเทศได้หรือไม่ เรื่องนี้นางมณพรก็กล่าวว่าเรื่องของความขัดแย้งมันมีในหลายภาคส่วนนะคะ แต่ว่าเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง แล้วก็นำประโยชน์ของประชาชนขึ้นมาเป็นหลัก ผู้สื่อข่าวถามเพิ่มเติมนะคะว่ายังมีโครงการใดที่ต้องการสานต่อในการทำงานหรือไม่ เรื่องนี้นางมณพรก็กล่าวว่าก็จะต้องรอฟังนโยบายจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก่อนค่ะ
อืม